สมัยมัธยมมันจะมีเพลงที่เราฟังแล้วเราแบบเพ้อเจ้ออะ
กูอยากรู้ว่าเพลงนั้นของมึงคือเพลงอะไร
สิ่งเล็กๆอะ
สักวันหนึ่งเหรอ
สักวันหนึ่งไงแบบพี่นะน้องน้ำพี่โชนเข้าใจปะ
เออของกูคืออะไรเลยวะ
เพลงอะไร
ระหว่างเพื่อนกับแฟน ว้าย 안녕 하 세 요 จอซีสวัสดีครับ
안녕하 세 요 จองซีสวัสดีค่ะ สลับมา T-Pop บ้างไหมล่ะพี่สาว
เธอมันเลิศนะเราไม่ได้ทำ T-Pop นานมากแล้วปะ
จริงนานมาก
ตั้งแต่ไหน
มิกฟุต มิกฟุตเลยเพราะหลังจากนั้นฉันไม่มีความทรงจำเลยว่าเราทำ T-Pop อันไหนอีกเนื้อออกไหมประเด็นคืออย่างนี้ T-Pop มันมีหลายเพลงมากที่ฉันรู้สึกว่าเสียดายที่ไม่ได้ทำ react
ถูกต้องเพราะว่า
อย่างแรกเลยคืออยากจะหยุดเวลานี้ไว้
อยากกินแม่ด้วย ขอเมาส์นี้ก่อนได้ปะคือกุยกับอาร์มอะหรอ
หลอท่อนนี้
นานมากแล้วคือกูไม่ได้อ่านเนื้อว่าร่อนเนี้ยร้องว่า
anyway
anyway เข้าใจว่ากูก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าขำอะไรแต่สองคนเนี้ยเวลาพูดตอนเดียวไม่ขำตลอดเวลากูก็เลยอ่ะวันนั้นว่างก็เลยกดดูซะหน่อยอ๋ออยาก
เออ ใช่ อยากจะหยุดเวลานี้ไว้
เวลานี้ไว้
อย่าไปหยุดเวลานี้พี่
แล้วว่าตลกมากจริงๆกูพอดูเสร็จปุ๊บกูพิมพ์หากูเลยกุยกูรู้แล้วว่าพวกมึงขำอะไรกัน
ฉันพูดเลยว่า Hot to Hot เป็นเพลงที่ชอบที่สุดของ โฟร์ อีฟ
เออ
ของฉันเลยถึงขนาดเต้นเต้นลง ไอ จี ไปเลย
อ่ะถูกต้องผัดพังกันเลย
วันนี้ โฟร์ อีฟ กลับมาในเพลง คิดคิด ภาษาอังกฤษว่า Let me know
ก็ให้ฉันโลเซ
ใช่ปกเม็ดมาก
แต่ปกใส่ชุดจีนอยู่นะกูว่ามึงอาจจะชอบชอบหรือเปล่า
จีนกี่โมง <laughs> เดี๋ยวดู
มันไม่ได้จีนเหรอมันไม่ใช่กี่เผานี่มีความลับใช่ไหมใช่ไหม
ดู ไม่ใช่กี่พาวซึ่ง no idea เลยนะอันนี้คือแฟชั่นสุดๆเพราะไม่รู้คอนเซ็ปต์ไม่รู้ teaser ไม่รู้อะไรเลย
ไปดูเลยดีกว่า
ไปดู โฟร์ อีฟ เพลงคิดคิดกันดีกว่าก่อนที่จะไปดู โฟร์ อีฟ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆแกจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของการลงคลิปของจองซิสนะ
ถ้าอยากให้เราทำ T-Pop เยอะๆหรือว่าทำวงไหนอีกเมนมาบอกเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมีวงนี้อัปเดตมาเราจะได้เข้าไปดู
ใช่เปิดโลกพวกเราได้
ถูกต้องครับ
ไปแล้วไปดู โฟร์ อีฟ กัน สาม สอง หนึ่ง อุ๊ยอาจจะมาเป็นหวานๆก็ได้นะถ้าเปิดมาอย่างเงี้ย หวานแล้วแหละ
อุ้ยเพลงช้าเหรอ และชุดเม็ดมาก
มาก แล้วฮันน่าผมทองแต่เกิดเลย
ใช่
หลังๆมาเนี้ย
ว้าย
ขอพูดตรงนี้ว่าเฮียต๋องอ่ะเป็นแฟนคลับเดนตายของพี่โอนะคะ
อะไรคะเด็กต่อ
ผมจะตกใจนิดนึง
โอ้ my god
มึง
มึงใครจะคิดว่าพี่มาริโอจะมาเล่น อุ้ยแมนแมนแมน
เมน
เฮ้ยเสียงต่ำมาก
ต่ำมากยายฝ้ายเพลงเสียงต่ำสุด ชน อุ๊ย
วาย
มึงเลิศ
วายท่าเม็ดมาก
เต้นเท้าเปล่าด้วยมึง อยากไปเขาใหญ่วะ
เพิ่งไปมาไม่ใช่หรออ๋อหัวหิน
มึง โอ้ my god โอ้ my god
พี่มาริโอหน้าเหมือนหน้าเหมือนเดิมเลยอะ วายเม็ดมาก
เลิศมาก เท้าเปล่าใต้ต้นจามจุรีสุดๆ
ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อยังไงก็มากกว่าเพื่อนถ้าเธอจะ
แต่ออมเฉี่ยวมากเลยอะเรียกประกันเลย เฉี่ยวมาก
Hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ Just show me how you feel inside
อืม
พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
โอ้โห หน้าฉ่ำ
จริง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ที่เธอ คิดฉันคิดคิดว่าใจ
อยากเห็น dance shot อีกอ่ะ
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เออ
ต้องชี้อะไรขนาดนี้เลยเหรอค่ะพี่มาริโอ
จริง
ใจเราไม่ต่างกันคิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
ว้าย อุ้ยชอบอ่ะ
เลิศเนาะ
เลิศ
จะหลงจริตอ่ะ
เอาแล้วตาออมไม่กระซิบเหรออ๋อกระซิบอยู่
นี่ไง พี่รอหนูแป๊บหนึ่งได้ปะ
อ๋อโอเคได้วีนไปก่อนเลย
โอ้ยมึง
อุ้ย
มึง
มึงคิดว่า on stage จะเป็นอันนี้ปะ กูว่า
ต้องชุดนี้นี่ ชุดนี้นี่
กูว่า ไม่หมายถึงว่าถ้า on stage เป็นอย่างเงี้ยเลิศนะ
จริง
แบบใหม่แบบสับ
ความรู้สึกลึกๆที่เธอเก็บอยู่ใน
ยายพันธุ์สวยมากเลยอ่ะ
จริง
You love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันในที่นี้ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
มึงมันชวนฝันมาก
ฉันว่าคงจะไม่ต่าง
ๆหน่อยอ่ะ
ว่าใจเราไม่ต่างกันคิดฉันคิด
วะ
ไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึก
<laughs> อุ้ยเขาแต่งหน้าฉ่ำมากเลยอ่ะ
มาก
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
ตกใจนิดนึงเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่ แค่กระซิบ
อีดอกเลิศมาก
อุ้ย พันคือ
เนี่ย พูดเลย พูดเลยท่าเมื่อกี้ ถ้ากูจบม หก กูเต้นเพลงนี้เลย แล้วเต้นให้คนที่ชอบดูนึกออกปะ มัน feel นั้นเลยมึง
ไม่ เพื่อนมึงแดกโต๊ะจีนอยู่ค่ะเอาไว้มาดูกระเทยโชว์
<laughs> มึงเลิศอ่ะ
หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่
จบมันทิ้งแกเข้าใจไหมว่าเพลงมันทิ้ง after taste ปะมันทิ้ง after taste สุดๆ มัน แบบ
After Like
after like ไม่ใช่เราสมัยมัธยมมันจะมีเพลงที่เราฟังแล้วเราแบบเพอเจอร์อะนึกออกปะฟังแล้วเพอเจอร์แบบ
อะไร กูอยากรู้ว่าเพลงนั้นของมึงคือเพลงอะไร
ก็มันก็ต้องไอ้นี้ไงสิ่งเล็กๆอะ
สักวันหนึ่งเหรอ
สักวันหนึ่งไงแล้วแบบพี่นาน้องน้ำพี่โชนอย่างเงี้ยเพลงเพอเจอร์อะแกเข้าใจปะ
แล้วของกูคืออะไรเลยวะ
เพลงอะไร
ระหว่างเพื่อนกับแฟน เปิดเจอสุด
แล้วเพอเจอร์แต่เพลงเนี้ยจะเป็นเพลงเพอเจอร์ของน้องๆรู้สึกเลยว่าเนื้อเพลงมันเพอเจอร์มาก
ๆแต่เนี้ยก็เข้าใจเลยถ้า โฟร์ อีฟ จะ mass ในกลุ่มแบบน้องๆ
น้องๆใช่พอเนื้อเพลงมันจี้จุดเกิน MV มันก็จี้จุดเกิน
คิดคิดคิด
ใช่งานปัจฉิมนิเทศต้องเต้นแล้วก็แบบ eye contact กับคนที่เราชอบแต่เขากินโต๊ะจีน
เราที่โต๊ะจีนอยู่สมัยนี้ไม่รู้เขาเลี้ยงปัจฉิมกันยังไงแต่ว่าสมัยกูโต๊ะจีนชัวร์
เขากิน เออไม่รู้
ตอนที่เปิดมาที่แบบเป็นเพลงช้ากูแบบ
อืมอ่อมแล้ว
อ่อมและอ่อมอะไรดีแต่ว่าเฮ้ย
อ่อมแล้ว เปิดท่อนฮุกเท่านั้นแหละมันเป็นเสน่ห์
ทำได้ดี
T-Pop อะด้วยดนตรีแบบนี้วิธีการร้องแบบนี้นะมันมันรู้สึกว่า
อืม จริง
genre เนี่ยฟังปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยคือ T-Pop
ถูกต้องขอชมเลยว่าทำได้ดี
ใช่
ทำได้ดีเลยเรารู้สึกว่าท่าเต้นมันแบบมันชวนดึงดูดให้เราแบบอยากดูโอเค
เออ
story มันแบบว่า
cliché cliché นิดนึงใช่แต่
cliché นิดนึงเอาเนื้อเรื่องมันแบบขายจีนชวนฝันชะนีแบบอุ๊ยเธอจะรักฉันไหมฉันรักเธอนะ
เออ ขอบคุณนะที่ขยับไม่ต้องตาม
ตัวเพลงกับตัว performance นะทำงานสุดๆเราชุดก็น่ารักมากเลยนะ
ทำงานมาก อันนี้ต้องชมเพราะเราว่า costume ทำงานดีชุดนี้สวยพูดตรงๆเราอะค่อนข้างชอบให้
อืมอืม
โฟร์ อีฟ ร้องเพลงแนวนี้แบบหยดน้ำตาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออย่าน้ำตา
เรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีด้วยเนื้อเสียงด้วยวัยเรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงวัยที่ถูกต้องในการที่เขาจะออกเพลงประมาณนี้มาแล้วมัน fit fit in กับ position วงและอายุของวงทำถูกในการออกเพลงนี้มา
อืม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  ซึ่งตอนเนี้ยเขาขึ้นไลฟ์แหละเมื่อ ยี่
สามสิบหกนาทีที่ผ่านมาแรงมากซึ่ง
สามสิบหกนาทีที่แล้ว เราโชคดีมาก
ก็ไปดูคิดคิด Let Me Know ของ โฟร์ อีฟ กันในแบบไลฟ์ดีกว่า
ใช่
ไปสาม สอง หนึ่ง
วายแล้วถ่าย เค วี ด้วยเหรอ
อืม
เธอแต่พูดตรงๆนะยายพันธุ์สวยมากเลยอะ
ใช่
แบบสวยแบบก้าวกระโดดอะ
ปกติฉันเมนน้องไม้อะฉันยังชมยายพันธุ์ออกปากเลยเมื่อกี้
วายนี่ชุดใหม่นี่ หมายถึงว่าชุดบนปก
อ้าว เธอฉันว่าขึ้นไลฟ์อะชีเปลี่ยนชุดเพราะตอนเนี้ย
แล้ว
อันนี้ชุดใน MV
ไม่แล้วทำไมเอาผ้าปกเป็นอีกชุดนึงถ่ายอ่ะ
เออ
ไม่น่าใช่ปะ
ชุดสีฟ้า
หรือว่าเขาเขา เม็ดเปล่าสองชุด
อ๋อเหรอ
ทำ backstage
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน
อ้าวเขาผมเข้มแล้ว
ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมี
ลองสดปะวะ
สด
บางอย่างไม่เข้าใจ
แต่เขาชอบให้แฮนนาลองเปิดเนาะ
ทำไม
อืม
ถ้าเธอนั้นไม่
วายสวยมาก
ได้ไว้วัน ถ้าเเธอนั้นไม่ได้คิดอะไร
สดสดมาก มึง
Baby could you please tell me why แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมที่ใจเธอมันเรียกร้อง รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่
สวยมาก
เพราะเขาตาแต่งตาคมมากเลยเนาะรับกับจมูก
อืมเอาละเอาละเอาละ
คิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now
หักหักหักแต้มชุดไม้นิดนึงได้ไหม
ว่าใจเราไม่ต่างกัน
จริงจริง
คิด
มาเอาเสื้อคลุมออก
จริง
เอาเสื้อคลุมออก
จริงมันต้องอวดซั่วทรง
แค่คิดมันก็คงจะไม่
อุ้ยใส่รองเท้าบัลเล่ต์
ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
หรือเปล่า
Oh my god
อย่างที่เห็นฉันเชื่อ ยังไงก็มากกว่าเพื่อน
เออ
ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง You know it's hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บ anymore แต่อยากจะ show me how you feel inside แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
ชุดสวยมากเลยนี่ไม่ใช่อะไรนะดู ดูรายละเอียดอยู่
ไม่ต้องฝืนได้ไหมที่ใจ เธอมันเรียกร้อง
makeup artist เก่งมากเลยอ่ะ
จริง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอ
โอ้แต่อันนี้มาเข้า blocking เฉยๆอะไม่ค่อยเต้นอะเหมือนมีท่าเต้นแค่ท่อนฮุกอะเธอ
อืม
ฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
แต่ท่าเต้นท่อนฮุกดีมากเลยนะ
ไหนฉันว่าคงจะ
อยากไปเอาเสื้อคลุมไม้ออก
เออ
Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน คิดฉันคิด
ดีมาก
คนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทัน ถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
จริตพันอะ
ให้หัวใจเธอพูด
อุ๊ย
ไว้
ได้หรือเปล่า
นี่ไง เห็นยัง
แมทเลย
ให้ฉันฟังเธอนะ
อืม
ถ้าเธอก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม
เออ
เบาๆถึงความรู้สึกลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ
เอาท่อนเมื่อกี้ดีว่ะ
อยู่ในหัวใจเหรอ
อืม
ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
ฮะ
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง
เขาใช้เสียงคนละโทนกับตอนเปิดปะ
ใช่ใช่
ว่าใจเรา
คนละ channel เสียง
เลย
คิดฉันคิดว่าไม่คิดเพียงคนเดียว
เออ
คิดแค่คิดมันก็คงจะ
แต่ อาร์ ไอ ad-lib เก่งมากเลยอะหลายเพลงแล้ว
รู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
เออ
ฉันว่าถูกต้องมากเลยให้พันเป็นคนปิดอะ
จบใช่ไหม
ใช่เขาทิ้ง
เขาติดแบบเซ็กซี่นิดนึงนะ
จริง แต่มันดันเหมาะกับเขามากเลยอะเมื่อกี้
ถูกต้องเพราะว่าหน้าเขาเฉี่ยวมากแบบเขาแต่งตาแบบเป็นแบบ cat eye ขึ้นไปเลย
จริง โอ้ สวยมาก
สวยจริง
ให้ที่หนึ่ง
กูว่าให้ที่หนึ่ง เออ
เลิศ นั่นนะคะ ในส่วนของการแสดงสด
แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าอยากเห็นท่าเต้นนางเพลงใช่ไหม
Performance มันไม่ครบอะมันมีช่วงจังหวะที่เหมือนแบบอยู่เฉยๆ แล้วก็คนที่ร้องก็แค่แบบ เออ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 อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันเอามาหักล้างกันนะ เพราะว่าถ้าเต้นท่อนฮุก คุณภาพดีมาก
อ่ะถูกต้องแต่ทีเนี้ยพอบนไลฟ์อะมันไม่ได้ให้อะไรใหม่กว่า เอ็มวีเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไรบ้างแต่ว่าเด็กๆเขาพัฒนาการดีขึ้นเยอะมากๆเลยอะ
กว่าใน MV ใช่ charisma ดีขึ้น
อ่ะถูกต้อง
แล้วก็ดูมีสมาธิมากขึ้นอ่ะ
อืม
ค่อนข้างเอาอยู่กับเวทีเนอะเพราะว่าอยู่วงก็ประมาณหนึ่งแล้วผ่านโชว์มาเยอะอะไรเงี้ย
อ่ะถูกต้อง
รู้สึกเลยว่าเอาเวทีอยู่กว่าเดิมมากๆ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุย แวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็กจองเวซิสเราด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
จองเวนซิส อันยอง
안 녕